เค สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ Support Resistance กัน แนวรับแนวต้านเป็นความรู้พื้นฐานที่นักเทรดทุกคนควรรู้ไว้นะครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นนักเทรดหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาด หรือว่านักเทรดที่มีประสบการณ์การเทรดมานานแล้วก็ตาม ความรู้ในเรื่องของแนวรับแนวต้านก็ยังคงจำเป็นเสมอนะครับ แนวรับแนวต้านหัวใจของการวิเคราะห์ทางเทคนิค เรามาดูแนวรับแนวต้านคือระดับราคาที่ผู้คนในตลาดให้ความสำคัญและมีการตอบสนอง แนวรับก็จะเป็นแนวที่อยู่ต่ำกว่าราคาปัจจุบัน ส่วนแนวต้านก็จะเป็นแนวที่อยู่สูงกว่าราคาปัจจุบัน ถ้าเรานึกภาพง่ายๆก็เปรียบราคาปัจจุบันเป็นเสมือนลูกบอลนะ แล้วก็เด้งไประหว่างพื้นห้องกับเพดานห้อง พื้นห้องกับเพดานห้อง พื้นห้องก็เปรียบเสมือนกับเป็นแนวรับ ส่วนเพดานห้องก็จะเปรียบเสมือนกับแนวต้านนั่นเองนะครับ การที่เราเข้าใจแนวรับแนวต้าน ช่วยเราในเรื่องอะไร 1. กำหนดจุดเข้า entry point หรือจุดออก exit point ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. จัดการความเสี่ยง risk management ได้อย่างชาญฉลาด 3. สามารถสร้างกลยุทธ์การเทรดที่มั่นคง และมีโอกาสทำกำไรได้สูงนะ สิ่งที่เราต้องเข้าใจวิธีการใช้แนวรับแนวต้าน เมื่อราคาพุ่งมาใกล้ราคาของแนวรับ ให้เราโฟกัสที่หน้า buy เมื่อราคาพุ่งมาใกล้ราคาของแนวต้าน ให้เราโฟกัสที่หน้า sell ให้สังเกตคำนี้นะ โฟกัส เมื่อราคามาใกล้แนวรับ ให้เราโฟกัสที่หน้า buy ไม่ได้แปลว่าให้เรา buy ทันทีนะ ให้เราโฟกัสดูก่อนว่าราคามีอาการที่จะเด้งกลับไหม หรือว่ามีอาการที่จะทะลุ ให้เราโฟกัสก่อนที่จะเข้าเทรดนะ และต่อมาถ้าราคาอยู่ระหว่างกลาง ระหว่างตรงกลางของแนวรับแนวต้านเลย ให้เรารอก่อน รอจนกว่าราคาจะเข้าไปใกล้แนวใดแนวหนึ่ง แล้วเราค่อยพิจารณาเข้าออเดอร์นะ ข้อต่อมาให้ความสำคัญกับแนวราคาใน Time Frame ใหญ่ก่อน เพราะว่าแนวต้านในแนว Time Frame ใหญ่เนี่ย ใช้ระยะเวลาในการเกิดนาน แล้วก็มีการตอบสนองที่มากกว่า Time Frame เล็ก อันนี้ไปกันแบบเร็วๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟจริง จะทำความเข้าใจได้ดีขึ้น โอเค ข้อดีและข้อควรระวังการใช้แนวรับแนวต้าน ข้อดีก็คือ ลดความเสี่ยงในการโดนลากของออเดอร์ที่เราเข้าเทรดได้ ได้จุดเข้าออเดอร์ที่ดีและปลอดภัยในทุกๆสภาวะ ไม่ว่าจะเป็นเทรนหรือ sideway ข้อควรระวัง ไม่มีแนวรับแนวต้านใดที่การันตีได้ว่าราคาจะพักตัวหรือกลับตัวแบบ 100% เพราะฉะนั้นห้าม overtrade เด็ดขาด เน้นย้ำนะ ไม่มีแนวรับแนวต้านใดที่จะการันตี 100% เพราะฉะนั้นการเทรดด้วยแนวรับแนวต้านก็ไม่ควร overtrade ทีนี้เรามาดูแนวรับแนวต้านอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือแนว Flip SR แต่ตอนนี้ผมเรียก Hot Flip SR เนาะ เพราะมันจะได้แบบร้อนแรงร้อนแรง Flip SR Flip แปลว่าพลิกเปลี่ยน พลิกเนาะ พลิกไปพลิกมา เดิมเป็นแบบไหน เดิมเป็นแนวรับ กลายมาเป็นแนวต้านแบบนี้ ก็คือเปลี่ยนจากแนวรับเป็น โทษทีครับ เปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับแบบนี้ ก็เรียกว่า Flip SR เมื่อราคาขึ้นมาทำแนวต้าน และทะลุไปได้ และราคากลับลงมาในแนวต้านเดิม แนวนี้จะกลายเป็นแนวรับ เขาเรียกว่าแนว Flip SR ในภาพนี้มี 2 แนวนะ มีแนวนี้เดิมเป็นแนวต้านแบบนี้ แล้วก็มาทำแนวรับแบบนี้ กับแนวนี้ก็คือกราฟขึ้นมาทำแนวต้านบริเวณนี้ แล้วเมื่อกราฟทะลุไป กราฟก็กลายเป็นแนวรับบริเวณนี้ นี้เรียกว่า Flip SR หรือ Hot Flip SR แนวรับแนวต้าน Flip SR นี้จะใช้ได้ดีในสภาวะที่ตลาดเป็นเทรนนะ ใช้กับเครื่องมือได้ดีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกราฟจริงกัน มาไปต่อ ก่อนที่เราจะไปต่อฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ หลังจากที่เราทบทวนความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับแนวรับแนวต้านกันมาแล้ว ทีนี้เรามาดูของจริง กราฟจริงๆเนาะว่าเราจะตีแนวรับแนวต้านกันแบบไหนได้บ้าง ผมเปิดกราฟมาที่ Time Frame 1 ชั่วโมง เพราะว่าดูค่อนข้างชัด แต่วิธีการนี้สามารถใช้ได้ทุก Time Frame นะ ลองไปปรับใช้กันดู เปิดมาเราก็จะพอจะตีแนวต้านได้แบบนี้เนาะ แนวต้านใช้เป็นสี แนวสีแดงจะได้ชัดเจน แบบนี้ แนวต้านก็คือเขียวแดง แท่งเขียวแดงแบบนี้จะเป็นแนวต้าน ถ้าแนวรับล่ะ แนวรับก็จะเห็นแบบนี้ ก็จะตรงข้ามกันเป็นแท่ง แดงเขียวแบบนี้ เห็นไหม ทีนี้ช่วงนี้ถามว่าแนวนี้ล่ะ แนวนี้ตีไหม เขียวแดง แนวนี้ กราฟทะลุแนวนี้ไปแล้วก็จะมองว่าแนวนี้มีโอกาสจะเป็น Flip HR ได้ แล้วก็ไม่ใช่แนวรับแนวต้านปัจจุบันเนาะ เป็น Flip HR ได้ ถ้าจะตีก็จะเป็น Flip HR แล้วก็ใส่สีนี้ไว้ แบบนี้ กราฟทำแนวต้านตรงนี้แล้วก็ทะลุขึ้นไป มีโอกาสที่กราฟจะลงมาทดสอบแล้วก็พุ่งขึ้นไปได้ แบบนี้ เนาะ แบบนี้ได้ ทีนี้ เราไปตีเรื่องแนวรับแนวต้านกันต่อ ถ้าจะมองอื่น แนวอื่นอีกก็จะมีแนวนี้ เหมือนกันเลย เขียวแดงแบบนี้ อันนี้ใกล้กันก็ตีแนวนี้ได้ ตีแนวนี้ได้ไหม อันนี้ต้องตีเลยเพราะว่าเป็นแท่งคู่ที่ชัดเจนเลยนะ เป็นแนวรับแนวต้านที่เห็นชัดเจน แถวนี้ ก็จะประมาณนี้ ตีแบบนี้ได้เลย นี่ง่ายๆแบบนี้นะ หรือเราจะสามารถทำแบบนี้ก็ได้ ทำกราฟเป็นกราฟเส้นเนาะ เห็นไหม เราก็จะตีประมาณนี้ ยอด ยอดแบบนี้ ยอดแบบนี้ เขาจะตีตรงนี้ด้วยก็ได้นะ แบบเนี้ย โอเค แบบนี้ นี่ ได้เลย แค่นี้เอง แล้วก็สังเกตดูก็คือผมจะตีที่บริเวณเนื้อเทียนเนาะ เนื้อเทียนเนาะ ไม่ใช่ปลายไส้ บางคนก็ตีที่ไส้นะ แล้วแต่คนถนัดได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ผมตีแบบนี้เพราะว่ามันสอดคล้องกับเวลามันเป็นกราฟเส้นแล้วมันตีง่ายดี เท่านั้นเอง ไปต่อนะ ทีนี้แนวรับแนวต้านอีกประเภทหนึ่งก็คือแนวของ Triple R ที่เราพูดถึงเนาะ ถ้าตรงนี้เราจะมองแนวนี้ได้อยู่แนวนี้ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วก็คือแนวนี้ แนวนี้ ใช่ไหม เอาทีละแนวดีกว่าเดี๋ยวงง แนวนี้ กราฟมาทำแนวต้านบริเวณนี้แล้วก็ กราฟทะลุขึ้นไป ถ้ากราฟ ลงมาแนวนี้ก็จะเป็นแนว Flip HR จากแนวต้านกลายเป็นแนวรับบริเวณนี้ แล้วกราฟก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไป ต่อมาแนวนี้ แนวนี้ แนวนี้สำคัญเลยเพราะว่า กราฟขึ้นมาทำแนวต้าน 1 แนวต้าน 2 แนวต้าน 3 แนวต้าน 4 แล้วเมื่อกราฟทะลุขึ้นไปเห็นไหม กราฟกลับลงมาบริเวณนี้กลายเป็นแนวรับ แล้วกราฟก็พุ่งขึ้นไปได้แบบนี้ พุ่งขึ้นไปได้แบบนี้ กราฟลงมาเป็นแนวรับแล้วก็พุ่งไปแบบนี้เลย เห็นไหม ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการตีแนวรับแนวต้าน รวมทั้งแนว Flip HR ด้วย และตอนนี้ก็มาถึงจุดสำคัญนะครับ เป็นแนวรับแนวต้านอีกแบบหนึ่งที่ผมใช้ จริงๆหลักๆผมก็ใช้ตัวนี้เพราะว่า ไม่ต้องมาตีเอง เป็นแนวรับตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่า แนวรับแนวต้านที่มาจากเครื่องมือชื่อ W Zone นะ เครื่องมือก็จะตีให้เลยว่าบริเวณนี้มี แนวรับที่สำคัญอยู่ บริเวณนี้มีแนวรับที่สำคัญอยู่ เพื่อไม่ให้งงเดี๋ยวผมปิดที่ตี ก็จะเป็นแบบนี้เลย พอเปิดเครื่องมือขึ้นมาก็จะ เครื่องมือก็จะ วาดแนวรับแนวต้านให้เลย แต่ตอนนี้ ช่วงนี้มีแต่เฉพาะแนวรับอย่างเดียวเนาะ เนี่ยพอเปิดมาแบบนี้เราก็จะวิเคราะห์ว่า ถ้ากราฟ ลงมาทดสอบ แนวรับนี้ไม่ผ่าน เราก็มีโอกาสที่จะหาจังหวะบายขึ้นไปแบบนี้ ง่ายๆแบบนี้เลย อย่างเช่นกราฟลงมา ทดสอบแนวนี้ไม่ผ่าน เราก็หาจังหวะบายขึ้นไปแบบนี้ นี่เลย การมีเครื่องมือช่วยก็จะทำให้เรา สะดวกรวดเร็ว แล้วก็ เป็นแนวรับที่เครื่องมือวิเคราะห์มาแล้วว่าแนวรับนี้ค่อนข้างสำคัญเนาะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่อง แนวรับแนวต้าน วันนี้ถ้ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วก็อยากจะฝากไว้ว่า ไม่มีแนวรับแนวต้านไหนที่จะ confirm ได้ 100% นะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเข้าออเดอร์ ควรจะมีสัญญาณอื่นๆ ช่วยสนับสนุนก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญก็อย่าลืม Money Management ทุกครั้งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนสุดท้ายแล้ว เอาไว้ครั้งหน้ามีโอกาสเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย